กลับเข้ามาโอ้ ตีเพื่อ ตีเพื่อ
กระตุ้นกระตุ้น
กระตุ้นเราด้วยกระตุ้นคุณผู้ชมด้วย
กระตุ้นต่อม เออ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 
อย่าดูแล้วเพลิดเพลินจำเริญจิตใจ
นี่ฉันลืมทักนะวันนี้เธอแต่งตัวเป็นแบบ เหมือนแบบทัดดาวทัดดาวบุษยา
สปอร์ตเกิร์ล เจ้าฮะ
จ้า
เจ้าฮะ
ไม่น่าฮะ
ดู SKY EMouth ไหมฮะ
เหมือนเป็นพวกเหมือนเป็นกล่อมสกอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะกล่อมกล่อม
กล่อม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 แปลว่า กล่อมคือทอมพวกเธอเรียกกล่อมใช่ไหมพวกฉันเรียกพวกสรพงษ์ พวกทอมอ่ะดูแบบธรรมะทแมงอ่ะสรพงษ์ห้าว
ทำไมอ่ะ เอออ๋อสารโปงกล่อมกล่อมเอออ่ะกลับมาเบรกนี้ขอจัดเต็มหน่อย
กล่อมกล่อม จัดเต็มเรื่อง
นี่ไง
วอ
วิว
จอ
อ๋อ
คอ
ทำไมอ่ะ
มอ
พอแล้วมั้ง
อ่ะครบนะ
ครบเลย
มอคือหมาก
เอาชื่อจริง
วอคือวิว
เออ
จอคือเจส
เออ
คอคือคิมเบอร์รี่
คิมบอกอย่าคิมสิคิมเป็นเจนนิเฟอร์
คิมเบอร์รี่
อ่า
วุ่นวายมา
ไม่วุ่นจะบอก
เขาบอกวันนี้น้องวิว
อ่ะ
ยอมรับว่าเศร้า
ค่ะ เศร้าทำไมอ่ะ
เศร้าอกเศร้าใจหลังจากเลิกคุยกับคุณหมาก
เออ
เธอบอกเธอรู้สึกเสียใจที่ต้องเสียคนดีๆไป
เออ
ตัดพ้อในใจเป็นความรู้สึกจากน้องวิววรรณรส
อ้าว
ยังไงวิวเสียใจทำไมก็บอกเป็นเพื่อนกันไม่ได้คบกันเป็นแฟนไม่ใช่หรอ
แล้วรู้ไหมว่านักข่าวจั่วว่าอะไร
ว่า
ทางใครทางมันอีกรอบ
ว้าย
แสดงว่ามันหลายรอบแล้วเหรอทางใครทางมัน
เขาบอกยังไงทางใครทางมันอีกรอบสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างวิววรรณรส
กับ
กับคุณหมากปริญสุภารัตน์หลังฝ่ายชายมีข่าวส่งไลน์คิดถึงนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ตามที่เราเคยนำเสนอกันไปแล้วเคยมีขึ้นไลน์ให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่า
เออ เออ ใช่ค่ะแม้ว่าจะปฏิเสธว่าเป็นการส่งแบบเพื่อนนะ
ไม่เพื่อนหรอก
ไม่เพื่อนเออแต่ก็ทำให้เกิดปัญหารักสามเศร้า
เอาเหรอ
เออ
ตายรุนแรงนะ
แล้วก็เป็นเหตุให้ความสัมพันธ์ตอนนี้หมากกับวิวเนี่ยยุติลงซึ่งวิวเนี่ยบอกว่าหมากเนี่ยไม่ได้มีการตกลงอะไรเขาคือนักข่าวเนี่ยเมาว่าก่อนนั้นเนี่ยมีการแบบไปตกลงอะไรกันแบบเหมือนแบบตกลงอะไรกันไม่ได้อะ
เอาเหรอ
แล้วก็เลยต้องมีการเลิกรากัน
เอาเหรอเขาบอกเพียงแต่จะเลือกที่จะห่างกันไป
เออ
เพื่อเป็นการยุติปัญหาทั้งหมดเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกับใครต่อใครอีกหลายๆคน
นี่ไงแล้ววิวให้สัมภาษณ์ว่า
วีบอกที่เจอปัญหาวุ่นวายมันก็กระทบกับหลายคนนะคะคุณพี่ขา
ค่ะ
ต่างคนต่างไม่ได้เคลียร์ไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย
เออ
มันยังวุ่นวายถ้าเราจะมาเจอมันก็ยังจะไม่จบไม่สิ้น
ใช่
ก็เลยให้ข่าวจบไปแบบเงียบๆจะดีกว่าต่างคนต่างทำงานไป
ค่ะ
เรื่องบางเรื่องไม่รู้จะเคลียร์ยังไงนะคะคุณพี่เอ๊ะ
เออ
คุณน้องบอกยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งยุ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็นิ่งๆกันไปเลยแล้วกันเพราะว่าอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่รู้
ว้าย เดี๋ยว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 ยิ่งเคลียร์ยิ่งยุ่งหมายความว่า
ก็ยิ่งเคลียร์ยิ่งมียิ่งเคลียร์มันยิ่งผูกไง
เพราะมันหลายคนใช่ไหมนี่ไง
ใช่ อาจจะกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมก็เป็นได้หรือเป็นเพื่อนกันแบบนี้ไปต่างคนต่างเบรกไม่ต้องมีข้อตกลงอะไรทั้งสิ้นเอ๊ะตกลงอะไรกันไว้
หรือ ค่ะ ก็นี่ไงโชว์ฉันเข้าใจ
ข้อตกลงคืออะไร
มันต้องมีไม่มีจะพูดขึ้นมาทำไมนึกออกป่ะ
ข่าวมันวุ่นวายเรารู้สึกว่าเราทำงานจะดีกว่าค่ะคุณพี่คะ
อ๋อ ใช่
ที่มีข่าวมันก็เยอะไปหมดเดี๋ยวไปโยงคนนั้นเดี๋ยวไปโยงคนนี้ไปเกี่ยวกับคนนั้น ตัววิวเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกับงานแล้ว
เออ
ก็ไม่อยากที่จะคุยอะไรที่มันเครียดๆจะต้องมาเหนื่อยใจอะไรอีกก็มีการทักทายบ้างนะคะถามว่าสบายดีไหม
เออ เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างเป็นห่วงเหมือนเดิม
เออ ค่ะ
แล้วก็บอกให้ดูแลตัวเองด้วย
และน้องวิว
แสดงว่าตอนแรกมีใจกันใช่ไหมล่ะ
อ้าวเขาก็คบกันเกินเพื่อนสนิทกันมากกว่าเพื่อนแล้ว
อ๋อแบบนั้นเหรอ
ซึ่งวิวก็ออกบอกอีกว่ารู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราเจอปัญหากันเยอะหรือเปล่าแต่ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เราที่เจอเรื่องแย่ๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ยวิวก็ไม่ได้ให้กำลังใจตรงๆทำงานก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยถ้าเขาได้อ่านข่าวคือถ้าหมากได้อ่านข่าวเนี่ยฝากบอกหมากด้วยว่ายังเป็นห่วงอยู่ละกันจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยอยากมีเรื่องอะไรอีกแล้วเราทำงานนิ่งๆไปก่อนข่าวเนี่ยมันเยอะมากเขาบอกงี้
ค่ะ ค่ะ ข่าวเยอะจริงๆยอมรับ
โอ้จะให้ไปปกป้องใครดีก็เดี๋ยวก็โยงกันไปอีก
ปกป้องตัวเองก่อนไหมคุณน้องขา
โอ้นั่นไงนั่นไงเห็นไหมล่ะ
เพราะคุณน้องก็โดนกระหน่ำแซดเหลือเกินนะน้องวิวนะ
โอ้โอ้วิวบอกว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะหรือว่าจะบาดหมางอะไรกันนะไม่มีแต่เราไม่ได้สนิทหรือเรียนรู้อะไรกันเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อไม่มี คือยุติแค่ลงเท่านี้
ถูกต้อง
นางออกมาปัดป้องนะคะนางออกมาว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยไม่ได้เป็นต้นเหตุให้นางกับคุณหมากเนี่ยมีปัญหากัน
เออ
เขาบอกจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะวิวบอกว่าทุกคนเสียหายหมดมีผลกระทบไปหมดอย่าไปโทษอะไรใครเลย
อืม เออ
ทุกคนก็รับความรู้สึกที่ไม่ดีไปหมดแล้ว
ใช่
ทำอะไรไม่ได้นะวันนี้
ใช่
แต่คนก็คงอยากให้กำลังใจ
อืม
ในเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่ไง
เพราะว่าไม่มีใครที่จะตั้งใจคือไม่ว่าทั้งจะเป็นคุณหมากคิมเบอร์รี่ที่หลุดออกมาคุยกันทางไลน์รวมถึงน้องวิวเองนะคะที่คุยความสัมพันธ์กับคุณหมากมาก่อนที่จะมีข่าวนี้หลุดออกมา
ค่ะ เออ อืม
ก็เลยกระทบกันไปหมดเลยบางทีก็เผลอทำกันไปเผลอทำกันไปอาจจะเผลอใจไง
เผลอทำกันไปว่ะเผลอใจ
เผลอทำกันไปคือเผลอใจเผลอคุยกันไป
เออแล้วก็
เรื่องนี้ให้มันจบไปเถอะไปโทษน้องคิมก็ไม่ได้นางบอก
นางบอกว่านาง เออเออเออนางบอก
ไปโทษคิมก็ไม่ได้เพราะเรื่องมันเกิดไปแล้ว
ค่ะ
วิวเองก็ไม่ได้พูดที่จะต่อว่าอะไรใครทั้งสิ้นถามว่าวันนี้ร่วมงานกันได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
วิวกับคิมร่วมงานกันได้ไหม
ได้
ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาเราไม่ได้ทำร้ายเขาเขาไม่ได้ทำร้ายเราไม่ได้ปล่อยรูปเรารู้ความจริงอะไรคืออะไรเราบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
คือวิวไม่ได้เป็นคนปล่อยรูป
นางบอกว่านางไม่ได้เป็นคนปล่อยรูปแต่ว่าหลายคนก็ยังมองว่านางปล่อย
ใช่ไหม
แต่ว่าอ่ะ
คือเป็นการครอปไลน์ออกมา
ก็ในเมื่อน้องบอกว่าน้องไม่ได้ปล่อย
ก็ต้องไม่ได้ปล่อย
ก็ต้องไม่ได้ปล่อยต้องเชื่อ
เพราะหลักฐานไม่มีว่าเป็นน้อง
แล้วเขาถามว่ายอมรับว่าหลังจากเลิกคุยกับมาแล้วรู้สึกเศร้าและเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยเพราะว่ามันคือความจริงที่สุด
อ๋อเสียใจที่สุดเหรอ
นี่ โอ้มันเป็นอารมณ์เศร้าเศร้าก็คือเศร้าค่ะจะมาทำร่าเริงก็ไม่ใช่
คือยังไงอะคือจะคบกันเป็นแฟนแล้ววันนี้ห่างกันคือเอาเป็นว่าเลิกกันเสียใจ
ก็คือเศร้าอ่ะ
เศร้าเสียใจ
แล้วน้องวิวเนี่ยก็บอกเลยว่าเหงาก็คือเหงาวิวรู้ว่าอินสตาแกรมเนี่ยคือมันมีการโพสต์ในอินสตาแกรมเหมือนกับ
ระบายความในใจ
เออเขาบอกว่ารู้นะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแต่มันก็เป็นอินสตาแกรมของเรานะ IG ก็ยังเป็นของเราอยู่
เออ
เราอยากลงอะไรเราก็ลงแล้วเขาบอกว่าอยากลงอะไรเยอะแยะถามว่าเรื่องที่ผ่านมามันทำให้เราเสียใจไหมวิวตอบเลยว่าวิวเสียใจอย่างชัดเจนนะคะแล้วบอกเลยว่าเหมือนเสียเพื่อนที่เป็นคนดีๆไปคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้
เออจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันทำให้กระทบหลายคนนะคะไม่ใช่แค่วิวคนเดียวเขาบอกว่าเวลาจะให้สัมภาษณ์เนี่ยเราก็ไม่ได้พูดทั้งหมดเราก็เป็นห่วงคนนั้นคนนี้ทำได้แค่นี้แหละค่ะแต่จะให้ทำยังไงได้
เอาเหรอ โอ้ตายรุนแรงมากเลยนางบอกจริงๆแล้ววิวมีข่าวเยอะมาก
โอ้ ใช่ โอ้ตายแล้ว
เรื่องผู้ชายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแต่วิวคบหรือสนิทกับใครก็เป็นคนๆนะคะถ้าคนที่รู้จักวิวจริงๆไม่ใช่ว่าจบเลิกสนิทกับหมากและจะมีผู้ชายในสต็อกนะคะมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วเขาก็บอกว่ามีการแย้มว่าตอนนี้มีหนุ่มมาจีบแต่ขอโฟกัสเรื่องงานก่อน
โอ้ตายแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาพูดกันนะ
หรอ ไม่ได้เป็นตามที่เราเห็นใช่ไหม
ใช่
ทุกอย่างเป็นภาพ
เออ
ฉาบและมายา
เออ ใช
เบื้องห่ลังกองถ่ายเขาบอกว่านาง
ใช่
ว้ายจริงเหรอเขาเมาส์กันมานะ
มันก็มีบ้าง
คำ
เขาพูดอะไรกันอ่ะ
เราอ่านออกอากาศไม่ได้
ใช่แต่
เขาเมาส์กันมาว่าจริงๆแล้วเป็นภาพ
เออ
ผ้าพับไว้
เออ
เสร็จแล้วยับไง
ยี
โอ้ยดูกลัว
ไม่แต่
เมาส์กันไปตามข่าว
อยากจะเมาส์เลยนะว่าเรื่องนี้มันจบลงด้วยดีแล้วนะไม่อยากให้นักข่าวไปขยี้หรือไปเขียนข่าวอะไรอีก
พอแล้วพอแล้วนะวันนี้น้องวิวกับคุณหมากเนี่ยเขาเหมือนเสียเพื่อนกันไปแล้วจะมองหน้ากันติดไหมอ่ะ
ฉันว่ามันจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันมีหลายคนที่พยายามจะพูดว่าคุณวิวเป็นคนปล่อยภาพเนี่ยอะถ้าเป็นเธอ
เอาเหรอ บางทีเจอกันนะเขาบอกว่าเขาทักทายกันนะแต่บังเอิญเนี่ยสายตาเวลาประสานสายตากันเนี่ยคนเราเนี่ยไม่สนิทใจหรอกเรื่องแบบเนี้ยคุณเชื่อดิฉันได้
เออ ฉันบอกอะไรให้เลยนะว่าณวันนี้เนี่ยนะคะถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยนะคะถามว่าถ้าเกิดข่าวมันหลุดออกมาว่าเขาเป็นคนปล่อยภาพจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องนี้คุณหมากไม่สามารถประสานสัมพันธ์ติดเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
เนื่องจากว่ามันทำให้คุณหมากไม่ได้เสียแค่เรื่องของความรักมันเสียในเรื่องของงานด้วยเนื่องจากว่าทั้งตัวผู้กำกับที่เป็นคุณเจษ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของช่องที่ผู้ใหญ่จะต้องเรียกไปตักเตือนมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่
จริงๆใช
แต่ณวันนี้เขาเคลียร์กันลงตัวแล้วนะแต่ว่านักข่าวไปรื้อฟื้นนะคะหาตะเข็บขึ้นมา
่ แต่เก็บเพื่อฟื้นฝอย
เพราะว่าวิวเสียใจวิวเศร้าวิวเสียเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งไปคือเสียหมากปริญไป่
เอ อ ใช
นะวันนี้เราก็เลยรู้สึกเศร้าใจเสียใจยอมรับมากกับอาการที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องวิวนะคะหาเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายคนใหม่เถอะค่ะคุณน้องขา
เออ นะคะจะได้จบเรื่องกันไปช่วงหน้ากลับมาดีกว่าเรื่องของคุณคิมเบอรี่กับคุณเจษไม่รู้ไปทำอะไรที่หัวหิน
หลังจากมีข่าว
เออ
วันนี้ออกมาตอกย้ำ
ตอบย้ำ
ความสัมพันธ์
ใช่
ดีหรือไม่ดี
ไม่รู้ช่วงหน้าดีกว่า
อ่ะพักสักครู่กับ SKY EMouTH ค่ะ